เทศกาลไถนามาแล้วนะพี่ นู้นนะ เพื่อนกำลังทำ น่าจะเป็นไม่ใช่พ่อจัน FC น่าจะเป็นคนอื่น นู่นนะเพื่อนมาเตรียมนาเตรียมน้ำเตรียมท่าไว้ทำนา ดูสิเนี่ยลองน้ำฝนไว้ได้แค่เนี้ยแล้วก็ฝนไม่ตก โอเค ไม่เป็นไร เอ๊ะไทยอุดรหายไปไหนวะไอ้ <laughs> นั่นไง เจอแล้ว นี่ โอ้ยวันนี้เมื่อวานเขาเป็นชาวสวน วันนี้เขาเป็นชาวเรา ฮัลโหล เสื้อกับบะใส่ หลังมันแผลบเลยสิ <laughs> มีขี้กากบ่อ๋อบ่มีเฮ็ดอย่างเนี่ย ฮะ เป็นช่างไฟแล้วสิ
แล้วก็รู้อย่าเพิ่งไปไหนนะ
เดี๋ยวก็รู้ว่ามันจะร้อนหรือไม่ร้อน ให้หนูเป็นคนเสียบสิ
ใช่เดี๋ยวมันก็รู้
เดี๋ยวก็รู้ อันไหนขั้วบวก อันไหนขั้วลบ
ไม่รู้อ่ะกูต่อไปแล้ว มาเสียบแล้วกัน
ฮะอ้ายรักเมียมาขนาดนั้นเลยเหรอ
มาเสียบมาเสียบเร็ว
มาเสียบ ว่าดีกว่ามั้ง มันจะดีเหรอ
ๆดี
ดี เอาใส่ขาวมาต่อใส่ดำ แล้วพี่ดูนี่
อืม
ต่อไว้เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้ เจ้ามั่นใจ เจ้ามั่นใจมากแค่ไหน
ไม่รู้อะต่อไปงั้น
ต่อไปกันแหละ โอ้ย
ถามว่าเจ้าต้องมั่นใจ
มั่นใจ FC ดูสิ โอ้ยผู้ใดวะก็ทำกันอย่างนี้ว่าใส่ควายเนี่ย อีหลีสิ
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้ เฮ้ย เดี๋ยวก็รู้เด้อในนั้น อันนี้จะทำไฟอะไร สาดขึ้นฟ้า
มันตากแดดตากฝนเดี๋ยวมันจะพัง
อ๋อ
มันใช้ประโยชน์ได้อยู่
โอ้ยไฟเขามีหลายสีนั่นน่ะ อันนั้นก็ถอดออกมาแล้ว สุริยาฟ้าแวบๆ
เดี๋ยวก็รู้
<laughs> เดี๋ยวก็รู้ FC
เดี๋ยวก็รู้
เฮ้ย เราจะหนีไปทางไหนดี
รอแป๊บรอแป๊บไปก็ได้ดอกมาแล้วกำลังหาอยู่
<laughs> กำลังหาเหยื่ออยู่ติ เอ้ย ไม่ดีนะอ้ายนะ
มา
ถ้าหนูเป็นอะไรไปคนหนึ่งนะ รถไม่มีคนขับเด้
โอ้ยบ่ยากบ่ยาก
ไม่มีคนทำกับข้าวให้กินเด้
บ่ยากจักเม็ด
<laughs> อยากทั้งเวทว่ามีคนพาไปหาชุดขาวเด้
มาเสียบ
ฮะ
เดี๋ยว
เอาอีหลีเนี่ย
จะเป็นอะไรเดี๋ยวนี้
<laughs> ว้าว
เอามาเปิด
เปิดเปิด <laughs> มันจะดีนะ
สวิตช์ไง เร็ว ดี มาเปิดสวิตช์
มันจะดีนะ
มาเปิดสวิตช์แล้ว
เดี๋ยวดูค่ะ
เร็วเปิดมันจะเป็นอะไรล่ะ
ว้า ติดยกขาทำไม
โอ้เหยียบขาดิ เหยียบขา
โอ้ ลูกเจ้ายังตื่นเต้นเลย ไอ้ดาวตื่นเต้น
เหยียบขาไว้เฉยๆเพราะว่านั่นขาปวด
โอ้ยโอ้ยเก่งเก่งปรบมือปรบมือเออเหอ่
นี
ทำอะไรกัน
ขาขา
เออ โอ้ใช้ได้ ผ่านเออ
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวพันสายรอบนึงก่อน
<laughs> ยังอีกยังดาวอีกเหรอ
ไม่
เฮ้ย ตาย เอออีหลีคักอีหลีไอ้ว่าฝนจะตกไหมบ่เนี่ย
คุณพระช่วยเกือบตายเนี่ย
<laughs> คุณมาช่วยเกือบตาย
ใช่ไหม
ใช่ใจหายดิ มันต้องพันรวมกันไม่ใช่เหรอ
ไม่ยุ่งนะแล้วจะเสียไปรอบไหมล่ะ
<laughs> บ่เอาว่าเกรงใจ
ไปเสร็จแล้วไปถ่ายที่อื่นต่อ
เห็นแล้ว เอาไปถ่ายที่อื่นต่อเออเขาไล่เลยเห็นไหมเออ
ไปทำงาน ต่อติดสาย
เดี๋ยวต่อผิดสายเดี๋ยวโดนดี นี่โอ้ยไอ้นี่ก็กรีดการ์ดกรีดการ์ดตื่นเต้นกับเขา โอ้มีน้ำกินปะอ๋อมีน้ำอยู่ อะไรล่ะเอ้ยทำไมไม่ให้ตัวนี้ไปร้องบ้างล่ะ ได้เป็นนกถูกเผา นะเนี่ย เออสวัสดีจ้าก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อเรียกพ่อดิ พ่อพ่อไม่ใช่บ่นอย่างนั้นพ่อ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  พ่อ เรียกพ่อดิ ไอ้ไอ้เรียกไอ้ก็ได้ไอ้ไอ้โอ้ยกำลังไม่สนครับผมครับผมโอ้ยค่อยไม่ได้เรียกเจ้าโอ้ยไอ้ไอ้ก่อน ไอ้ไอ้กินข้าวโพดครับโอ้นุ่งก็ไอ้นุ่งก็ครับเออครับครับครับ หาพี่กอกค่อยดีกว่า FC กอกครับ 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 <laughs> วันๆก็อยู่อย่างนี้พี่ทำกับข้าวกินข้าวเรียบร้อยแล้วก็หาเวียทำเนาะ ร้อนมากก็ไม่ดี กินยาก็ฝืนตัวเองไว้ห้ามนอน เดี๋ยวว่า นอนมากไม่ดีเนาะไอ้เนาะ เอาสีไปไหน เออสีไปไหนน่ะ เออ เราก็ดูบรรยากาศที่ว่าฝนจะตกไหมขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่ดูคลิปให้เด้อนะคะขออภัยเนาะคลิปที่ทำเมื่อเช้าเนี่ยเราอยากจะทำคลิป ให้มันเป็นยังไงอะ ตัดต่อได้อะแต่ตัดไปตัดมาเหลือครึ่งจอไอ้เมื่อเช้าหนูลองตัดต่อคลิป เหลือครึ่งจอ อ่ะ เออ
ครึ่งจอก็ดูครึ่งเดียวนั่นแหละ
ครึ่งจอก็ดูครึ่งเดียวเนาะ เออ <laughs> แกล้งนกแกล้งนก อะไรแม่ไม่ได้แกล้งเลย แกล้งนกแกล้งนก ใครทำ โอ้ตกใจหมดเลย <laughs> มาไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้วมา หนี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 มา แม่ไม่แกล้งแล้วมา เข้ากรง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 มาเร็วๆโอเคไม่แกล้งแล้วไม่ได้แกล้งแล้ว เอ้ยดูนกโดนแกล้งเนี่ยแล้วก็มันพัน ไม่ให้จับไม่ให้จับไม่ให้จับตกใจโอเคโอเค โอเค
ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ
ไม่ชอบไม่ชอบกลัวจะเอาเข้ากรง กลัวจะขังกรง นั่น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  โอเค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  ไป เล่นไป จ้า คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะพี่ๆเด้อเรารอดตายนะเสร็จไปแล้วหนึ่งเรื่อง <laughs> ไฟสำเร็จอ้อ ที่ไทยอุดรเปลี่ยนอีกมุมนึงตรงนี้สว่างเลยเนาะไอ้น้องกลางคืนเนาะ นี่ไฟมาไว้ตรงนี้หน้าบ้านได้สว่าง
เวลาจอดรถจอดลาด้วย
เวลาจอดรถจอดลาใช่ไหม เราก็มีสมบัติอยู่คันเดียวนี่แหละ
ใช่ต้องให้นั่นเดี๋ยวหมาหาย
ฮะ
เดี๋ยวพี่โถหาย
เดี๋ยวพี่โทรหาย ไอ้วันนี้วันที่เท่าไหร่14พรุ่งนี้15ไอ้เอาอีกนะ
บอ ขี้เกียจย้ายสำนัก
ขี้เกียจย้ายสำนัก อันนี้เราจะตั้งชื่อกระต๊อบว่าอะไรดีอันเนี้ยไอ้ ฮะกระต๊อบอันเนี้ย เราจะตั้งชื่อว่าอะไรดีกระต๊อบเนี่ย ถ้าเราขึงสแลมเนาะมันจะไอ้นี่เลยเนาะไอ้เนาะ นี่หนูชอบมานั่งตรงนี้พี่มันหอมนี่ หอมเหมือนกลิ่นข้าวดอกเนี่ย หอมหอมอยากให้ดมจัง หอมจริงๆไอ้ดอกนี้มันออกทั้งปีอะเนาะ หอมหอมหอม อะไรอะไรอะไรไปละไปละแม่ไปละไปไปไปบอก FC ไปละเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะขอบคุณจ้าเล่นน้ำกินน้ำกินน้ำกินน้ำโอเคกินน้ำไป โอเคบ๊ายบาย โอเคโอเค